ต้องบอกว่าโควิดเป็นช่วงจังหวะที่ดีของเราด้วยซ้ำไป สิ่งแรกอะก็คือว่าเรื่องของลูกค้า ผมว่าจำเป็นมากที่จะต้องเข้าใจลูกค้า อย่างที่เรียนไปว่าบางคนเขาสร้างบ้านแค่ครั้งเดียวเนี่ยตกแต่งบ้านแค่ครั้งเดียวทั้งชีวิตเขาอะไรเงี้ยเราเราต้องต้องศึกษาความต้องการลูกค้าสมัยนี้เปลี่ยนแปลงมาก
อืมจริง
เปลี่ยนแปลงเร็วมาก แม้กระทั่งช่องทางที่เคยขายในอดีตมันขายไม่ได้แล้วมันเปลี่ยนมาเป็นออนไลน์ไปหมดแล้วอะไรเงี้ยอยากจะเน้นย้ำว่าเออเราเราเราอย่าละเลย
ค่ะ คุณเคยเสียเวลาในการ renovate บ้านคอนโด การหานักออกแบบมืออาชีพ ทีมรับเหมาที่ไว้ใจได้ไม่ทิ้งงานหรือไม่ ถ้าคำตอบคือใช่ วันนี้เราจะไปหาคำตอบกับ startup ที่ปิ๊งไอเดีย จากสารพัดปัญหาเรื่องการ renovate ที่พักอาศัย ปั้นธุรกิจตกแต่งภายในแบบ one stop service เราไปพูดคุยกับคุณเก่งสัญชัยจินดาศรีผู้ก่อตั้ง dooDeco กันค่ะ วิกฤตต่างๆ ถึงเกิด dooDeco นี่เล่าให้ฟังหน่อยว่ามันเป็นยังไง
ต้องเตรียมที่อยู่อาศัยของเรา เราก็กลับไป renovate คอนโดที่เราจะต้องทิ้งมานานอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วเราไปเจอว่าพอเราจะทำตกแต่งคอนโดครั้งนึงอ่ะมันโอ้โหมันยากมากเลยกว่าจะหาดีไซเนอร์กว่าจะหาช่างแต่ละช่าง ซึ่งต้องแยกช่างกันด้วยเนาะช่างฝ้าช่างไฟช่างอะไรเงี้ยครับ
จริง อืม
คือมันแบบ
หลากหลายขั้นตอน
โอ้โห มากแล้วก็พอควบคุมเวลาไม่ได้เรา plan ว่าจะเสร็จสัก สองสาม เดือนไม่เสร็จ สาม เดือน สี่ เดือน โดยเฉพาะเราอะทำงานอยู่ต่างประเทศด้วยเนาะแล้วก็เอ้ยเราออนไลน์มาทำบางอย่างลำบากเนาะมันก็แล้วพอช็อตที่จะกลับมาจริงบริษัทก็ถามว่าเอ๊ะจะกลับไปทำอะไรอะไรเงี้ยฮะอยากไปทำธุรกิจเดิมไหมหรือจะไปทำธุรกิจใหม่อะไรเงี้ยครับว่ามันต้องเป็นเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะต้องเป็นเกี่ยวกับ
ค่ะ
เอ่อเป็นกับออนไลน์นะหรืออะไรเงี้ยเราก็เอ๊ะทุกอย่างมันดูใหม่สำหรับเราหมดเลยแต่ว่ามันก็ท้าทายเราก็ตัดสินใจที่จะทำธุรกิจใหม่ ก็นึกถึง pain point หรือจุดจุดที่เราเคยประสบปัญหานะว่าถ้าธุรกิจมีคนมาบริการแบบนี้มันก็น่าสนใจ เราก็เริ่มลงมือศึกษานะครับ ศึกษาว่าเฮ้ยธุรกิจ Interior Design มันใครบ้างที่อยู่ในธุรกิจนี้ แล้วก็ ใครเขามีปัญหาอะไร เราก็ไปเจอว่าคนที่อยู่ในธุรกิจเนี้ยมันก็จะมีตั้งแต่ลูกค้าเนาะมันจะมีตั้งแต่ดีไซเนอร์
ค่ะ
มีตั้งแต่ผู้ผลิตมีช่างอะไรเงี้ยเราก็ไปหา pain point จนกระทั่งพบว่าแต่ละคนก็มี pain point อย่างเช่นเจ้าของบ้านก็อย่างที่เล่าให้ฟังเนาะ
อืม
มันก็มีเอ้ยมันมีขั้นตอนซับซ้อนบางครั้งโดนช่างเทก็มีเนาะ
จริง ทิ้งงานระหว่างก่อสร้างค่ะ
ทิ้งงานแล้วก็เวลาก็เวลาก็ควบคุมไม่ได้พอเวลาควบคุมไม่ได้แน่นอนต้นทุนมันก็เพิ่มขึ้นบานปลายอะไรเงี้ยครับเราก็พยายามที่จะหา
บานปลาย ค่ะ
solution เพื่อมาตอบโจทย์พวกนี้เราก็เลยคิดว่าเอ้ยงั้นเราทำ dooDeco มาเพื่อที่จะเป็นแพลตฟอร์มที่ให้ทุกคนมา connect กัน
แต่ท้าทายจากนั้นก็คือว่าพี่ไม่ได้ทำธุรกิจนี้มาก่อน
ใช่ใช่ต้อง
ไม่มีประสบการณ์ทางด้านนี้เลย
ใช่ใช่ ธุรกิจ Interior Design ต้องบอกว่ามันเป็นงานศิลปะส่วนหนึ่งเนาะจริงๆแล้วมันถึงมันจะเป็นธุรกิจมันก็มีความเป็นศิลปะของมันอะไรเงี้ยเราก็ค่อนข้างห่างไกลกับสิ่งเหล่านั้นมากอะไรเงี้ย
ค่ะ
เราก็อีก challenge หนึ่งเนาะที่ที่ที่เราเจอก็คือว่าเออเราทำออฟไลน์เราถนัดแบบว่าทำธุรกิจที่เป็น traditional อ่ะด้วยวัยสี่สิบกว่าแล้วอะการที่เราจะเปลี่ยนแบบเออไปเป็นออนไลน์เนาะแล้วก็มันเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้นแหละก็เป็น
ค่ะ
challenge ตอนนั้นที่ตัดสินใจก็ใช้เวลาพักหนึ่งนะว่า เอ๊ะเราจะทำเราจะไปทางนี้จริงๆเหรอทำไมเราไม่ใช้ cap capability ที่เรามีทำต่อไปในอาศัยอาชีพเดิม แต่ว่า เราเราคิดไปคิดมาเออถ้าเกิดว่าเราไม่เรียนรู้เรื่องเหล่านี้ในวัยแบบนี้แล้วมันคงถ้าช้ากว่านี้คงไม่ทันแล้วอะ <laughs> ก็ตัดสินใจที่กระโดดเข้ามาทำเนาะก็เป็นเป็นโปรเจกต์ที่เป็นเป็น internal startup
นอกจากนี้ ได้ข่าวมาว่าตัวของ dooDeco เนี่ยเกิดในช่วงช่วงโควิดวิกฤตโควิดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
เออตอนนั้นคิดยังไงอยู่ถึงถึงมาทำธุรกิจ เพราะว่าหลายๆคนนี่คือปิดตัวไปบ้าง
เรามองเห็นโอกาสเนาะจากอย่าง pain point ที่เรา study มาเนาะเราเห็นโอกาสว่ามันมีโอกาสเยอะแล้วต้องบอกว่าโควิดเป็นช่วงจังหวะที่ดีของเราด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่า
ค่ะ อืม
เอ่ออย่างคุณจิมก็น่าจะจะจะทำงานอยู่ที่บ้าน work from home กันทั้งนั้นแหละแล้วก็ลูกค้าส่วนใหญ่ของเราก็
ใช่ค่ะ ใช่
work from home แล้วก็ช่วงที่เราทำ test เราทำ test ตลาดโอ้โหลูกค้าตอบรับดีมากจนเราทำไม่ทันในช่วงแรกๆอ่ะ
อืม
ครับก็แล้วพอเราขยายก็ได้รับการตอบรับที่ดีมาตลอดก็ต้องบอกว่า พฤติกรรมของของของลูกค้าเปลี่ยนมาเป็นออนไลน์เยอะ
ค่ะ
เนาะแล้วก็มันทำให้ตลาดตลาดออนไลน์ในช่วงจังหวะโควิดต้องบอกว่ามันเติบโตอย่างก้าวกระโดดเลยอ่ะ
อ
เออก็ถือว่าเป็นจังหวะดีของเรา
ืม ต้องถามก่อนว่าเอ่อ dooDeco เนี่ย พอเริ่มทำธุรกิจเนี่ยปังตั้งแต่ทีแรกเลยไหมคะ
โอ้โหไม่ไม่เลย <laughs> มันยากมากที่บอกว่าเราพยายามที่จะ connect กับลูกค้าดีไซเนอร์แล้วก็ผู้ผลิตแล้วก็ช่าง คือการที่เราไปเป็นบริษัทที่แบบตั้งต้นใหม่โดยที่เราไม่มีอะไรเลยอะครับเวลาเราไปคุยกับอย่างเช่นเราไปคุยกับผู้ผลิตผู้ผลิตบางเจ้าบางรู้สึกแบบเอ้ยเป็นใครเราถึงเราจะทำแบบเออเราจะทำทำเอ่อ
เออไม่เชื่อถืออืม
presentation ไป present เขาเนาะว่าเฮ้ยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ด้วยความที่เรายังไม่เคยมีผลงานหรืออะไรก็ตามหรือน้องๆดีไซเนอร์บางทีก็เอ๊ะเป็นใครจะมาร่วมงานด้วยดีไหมอะไรเงี้ยครับค่อนข้างยากครับในในช่วงแรกๆก็ค่อยบิวขึ้นมาจนกระทั่งเราก็ต้องสั่งสมผลงานให้ให้เห็นนะครับแล้วก็จนกระทั่งถึงจุดหนึ่งก็ก็ได้รับการตอบรับที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะลูกค้าส่วนใหญ่ของเรานี่จะเป็นกลุ่มไหนเป็นส่วนใหญ่อะคะ
เอ่อลูกค้าที่เข้ามาแน่นอนผ่านช่องทางออนไลน์เนาะลูกค้าที่เราเข้ามาโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าที่เป็นวัยทำงานได้สักพักหนึ่งแล้วครับแล้วก็เริ่มอยากจะมีบ้านนะครับอยากจะได้บ้านที่แบบว่า หลังแรก หรือกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นแบบเอ่อเป็นลูกค้าที่ทำงานมาพักหนึ่งแล้วมีประสบการณ์พักหนึ่งแล้วอยากจะเอ่อตกแต่งบ้านให้กับครอบครัว
ค่ะ อืมจากนี้วางอนาคตหรือว่าการเติบโตไปยังไงบ้างคะ
ครับ
เพราะว่าเราจะต้องมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องอยู่แล้ว
มันมีตั้งแต่ลูกค้ามีดีไซเนอร์
ค่ะ
มีเอ่อโรงงานผู้ผลิตมีช่าง แผนงานที่จะทำตอนนี้คือว่าเราต้องการปรับปรุงประสิทธิภาพในในทุกๆส่วนที่อย่างเช่นในมุมของลูกค้าที่จะให้บริการลูกค้าเนี่ยเราคงเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้มากขึ้น จากเดิมที่เล่าให้ฟังว่าเขาดีไซน์ได้เดือนละสามชิ้น เราหาเทคโนโลยีวันวันนี้เขาสามารถที่จะดีไซน์ได้เจ็ดชิ้นแปดชิ้นในอนาคตเราอยากจะหาเทคโนโลยีมาทำให้เพิ่มเป็นสิบชิ้นอะไรเงี้ยครับในขณะผู้ผลิตเองปัจจุบันก็คือว่าได้ไฟล์จากดีไซเนอร์แล้วเอาไปทำแบบผลิตไปผ่านกระบวนการของเขาต่อไปไม่ต้องละ
ค่ะ ค่ะ อืม
ดีไซเนอร์ดีไซน์เสร็จเราส่ง digital file ส่งให้โรงงานโรงงานผลิตเลยนะครับแล้วก็ช่างสามารถติดตั้งได้ตามแบบที่โรงงานดีไซน์ซึ่งกระบวนการเหล่านี้ครับมันต้องเอาเทคโนโลยีมาปรับปรุงเพื่อให้ประสิทธิภาพมันเพิ่มขึ้น
ค่ะ อืม
พอประสิทธิภาพมันเพิ่มขึ้นแน่นอนต้นทุนมันจะลดลง
ค่ะ
เราก็ส่ง saving เหล่านั้นที่มันเกิดขึ้นเราก็ไปส่งกลับคืนให้กับทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือดีไซเนอร์ก็จะได้ผลตอบแทนมากขึ้นผู้ผลิตก็ดีขึ้นนะครับด้วยเวลาที่ลดต้นทุนลดลงอะไรเงี้ย
ค่ะ
ลูกค้าได้บ้านสวยที่ราคาที่แบบถูกลงเราก็จะขยายไปต่างจังหวัดตามหัวเมืองครับอันนี้เป็นแผนธุรกิจที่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 จะเริ่มที่จะพัฒนาต่อไปครับ
อืม จิมอยากให้พี่เก่งอะฝากถึงใครที่คิดจะทำธุรกิจ ใครที่อยากเป็นผู้ประกอบการ หรือว่าใครที่อยากมาทำ เอ่อ interior เหมือนเรานะคะ อะไรควรทำไม่ควรทำบ้างคะ
จริงๆอยากจะเป็นสิ่งที่ remind ตัวเองด้วยดีกว่า นอกจากจะแชร์ให้คนอื่นผมว่าสิ่งหนึ่งผมก็ remind ตัวเองคือว่าสิ่งแรกอะก็คือว่าเรื่องของลูกค้าผมว่าจำเป็นมากที่จะต้องเข้าใจลูกค้าอย่างแท้จริงอย่างให้ให้ลึกซึ้งเนาะว่าเขาต้องการอะไรอย่างที่เรียนไปว่าบางคนเขาสร้างบ้านแค่ครั้งเดียวในตกแต่งบ้านแค่ครั้งเดียวทั้งชีวิตเขาอะไรเงี้ยเราเราต้องต้องศึกษาแต่อีกสิ่งหนึ่งที่จำเป็นมากๆปัจจุบันอะเทคโนโลยีมันเปลี่ยนแล้วก็มันเปลี่ยนโลกได้เร็วมากอะ
อืม
การทำธุรกิจทุกวันนี้ถ้าไม่ใช้เทคโนโลยีผมว่ามันมันไปไปได้ลำบากมากเลยอะเราต้องเราต้องปรับตัวแล้วเราต้องเร็วเนาะเราต้องเอาเทคโนโลยีเข้ามาเสริมงานไม่ต้องใช้วิธีการเดิมๆแล้วเปลี่ยนอะไรเงี้ยซึ่งกระบวนการเหล่านี้มันสร้างประสิทธิภาพให้หมดให้ให้ทั้งเชนหมดเลยต้นทุนมันก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย
ค่ะ
คุณภาพมันก็จะตามมา
อืม
นะครับต้องต้องคำนึงนะครับว่าอย่างอย่างเรื่องแรกผมว่าความต้องการลูกค้าสมัยนี้เปลี่ยนแปลงมาก
อืมจริง
เปลี่ยนแปลงเร็วมากแม้กระทั่งช่องทางที่เคยที่เคยขายที่เคยขายในอดีตมันขายไม่ได้แล้วมันเปลี่ยนมาเป็นออนไลน์ไปหมดแล้วอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อืม
สองเรื่องหลักๆที่เราอยากจะ อยากอยากจะเน้นย้ำว่าเออเราเราเราอย่าละเลย นอกจาก basic พื้นฐานทุกอย่างในการทำธุรกิจที่เราต้องทำอยู่แล้วเนาะอยากจะฝากสองเรื่องนี้ครับ
ใครจะเชื่อว่าธุรกิจที่เริ่มต้นจากความท้าทายธุรกิจที่ไม่เคยทำไม่มีประสบการณ์มาก่อน มีเพียงใจที่อยากทำให้คนที่คิดอยากรีโนเวทบ้านคอนโดทำได้ง่ายที่สุด พอเปิดธุรกิจกลับเผชิญกับวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่หลายบริษัทประสบปัญหาจนอาจถึงขั้นปิดตัวลง แต่ dooDeco กลับเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง เชื่อว่าถ้าใครดูมาถึงตรงนี้น่าจะได้มุมคิดดีๆ ในการทำธุรกิจไม่มากก็น้อย และถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของ PostToday ไว้ด้วยนะคะ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ